ทริปอุทัยธานีต้องมีพี่จองจริงๆ สรรเสริญนักข่าวมือถือ แล้วคนแบบพี่จองอ่ะไม่ควรมีในโลกคนเดียว ดูตอนจูดี้สำลักน้ำพี่จองรีบยื่นแขนเสื้อให้เช็ดปากนะ แล้วอย่างน้องแดนหนาว พี่จองสละเสื้อให้ใส่ แล้วคัลแลนทำกาแฟหก พี่จองเองก็เช็ดแก้วให้จนสะอาด และอีกมากมายที่จะให้บอกเนี่ยบอกไม่หมดจริง ๆ เชื่อว่าทุกคนน่ะอิจฉาคนที่มีพี่จองอยู่ในชีวิต คนแบบพี่จองไม่ควรจะมีในโลกคนเดียวจริง ๆ ครับ เขาเติบโตมาอย่างดี และเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนแบบเต็มใจแบบทันที ไอ้คำพูดที่ว่าคนอย่างพี่จองไม่ควรมีคนเดียวเนี่ย มันไม่เกินจริงเลย ทั้งอบอุ่นทั้งใส่ใจ ใครมีลูกชายอ่ะช่วยเห็นพี่จองเป็นแบบอย่างหน่อย เราเชื่อว่าโลกใบนี้มันจะน่าอยู่มากขึ้น แต่แต่แต่ในทริปเนี้ยมีเรื่องโกะอยู่เรื่องนึงก็ต้องยกให้พี่จองเลย คือแม่จูดี้ใช้ให้พี่จองมาเด็ดใบกะเพราแต่พี่จองดันถอนทั้งต้นเลยจ้า หัวจะปวด แม่เองก็กรี๊ดเป็นเสียงเอ็กโคเลย อี พี นี้โดนแม่เขาวีนฉ่ำแต่จังหวะโกโก้แบบเนี้ยยังไงก็ต้องเป็นพี่จองดูแล้วมันขำอ่ะขำจะตายถอนทั้งต้นไปเลยจ้าพี่จองงานนี้ สรรเสริญนักข่าวมือถือ